สวัสดีครับเพื่อนๆวันนี้มาเจอกับผมอีกแล้วนะครับกับช่องไทยสุรินทร์กินแซ่บๆนะครับวันนี้ผมจะพาทำขนมปังปิ้งสอดไส้นะครับปิ้งผมจะปิ้งในกระทะนะก็จะมีทั้งหมดอยู่สามไส้ด้วยกันนะครับก็จะมีโกโก้มีเผือกแล้วก็มีชาไทยนะครับ ส่วนผสมก็จะมี ผงต่างๆนะครับก็จะเป็นกลิ่นต่างๆเนาะ แล้วก็นมสดรสจืดนะครับ แป้งมันครับ น้ำตาลทราย แล้วก็มีเนยนะอันนี้เนย แล้วก็ขนมปังแถวนะครับเพื่อนๆจะใช้ตัวไหนก็ได้นะอันนี้ผมใช้ของโฮมวีตเนาะเป็นของ เทสโก้โลตัสนะครับโฮมวีต ส่วนผสมมีแค่นี้นะครับนมนะครับเพื่อนๆเอาไปอุ่นก่อนนะอุ่นไม่ต้องให้มันเดือดนะครับก็พอร้อนๆพอนะครับอันนี้ก็อุ่นมาเรียบร้อยแล้วเนาะมาเดี๋ยวเรามาลงมือทำกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะพาทำไส้ก่อนนะครับแต่ละไส้เนาะ ครับเพื่อนๆไส้แรกนะครับก็จะเป็นตัวของชาไทยนะครับผมก็จะเริ่ม ใส่ชาไทยลงไปในนี้เลยนะ ทำในแก้วมันจะได้ง่ายๆจากนั้นผมก็จะใส่นมนะครับที่เราอุ่นไว้แล้วเนาะ เพื่อนๆสามารถเพิ่มได้เลยนะเพราะว่าอันนี้ผมทำหลายไส้เนาะก็จะทำประมาณนี้นะครับก็จะทำแบบว่า นิดเดียวนะครับพอหมด จากนั้นก็ใส่น้ำตาลทรายลงไปครับ หนึ่งช้อน สามช้อนคือหวานกำลังดีเนาะแล้วก็สุดท้ายก็จะเป็นแป้งข้าวโพดนะครับ แป้งข้าวโพดผมใส่ไปหนึ่งช้อนเลยนะเหมือนเดิมนะครับตวงด้วยช้อนกลางเหมือนเดิม จากนั้นก็ทำการคนเลยครับ ให้ส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันหมดเลยนะทั้งแป้งข้าวโพดก็เอ้ยแป้งข้าวโพดก็ให้ละลายดีนะครับใครไม่มีแป้งข้าวโพดสามารถใช้แป้งมันแทนได้นะครับ เข้ากันดีนะ โอเคก็ได้ประมาณนี้นะครับก็พักไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวเราไปทำไส้อื่น ครับเพื่อนๆเราก็ได้ตัว น้ำไส้ของเราเนาะก็จะมีโกโก้มีชาไทยแล้วก็มีเผือกนะนี่แบบนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปกันเลยนะครับ ครับเพื่อนๆขั้นตอนต่อไปนะครับเป็นขั้นตอนการที่เราจะเอาตัวไส้ของเรานะครับมาผ่านความร้อนเนาะอันนี้ผมจะใช้ด้วยการตุ๋นนะครับผ่านน้ำร้อนนะครับขึ้นมาเนาะก็ขั้นตอนนี้ก็สำคัญนะครับถ้าใครทำเยอะครับก็สามารถใช้หม้อแล้วก็เอาตัวน้ำของเราเทลงไปแล้วก็คนได้เลยแต่อันนี้ผมใช้น้อยเนาะผมจะทำการฮีทผ่านน้ำผ่านน้ำร้อนเนาะ นี่ก็จะเปิดเราเปิดไฟแล้วนะแล้วก็เดี๋ยวรอให้น้ำร้อนก่อนนะ โอเคครับเพื่อนๆพอน้ำร้อนประมาณนี้แล้วเนาะเราก็ลดไฟลงมานะครับให้เหลือไฟประมาณไฟกลางนะ จากนั้นเราก็นำภาชนะที่ทนความร้อนแบบนี้นะครับได้เนาะลงไป อย่าลืมนะมีต้องมีอันนี้จับเลยนะมันร้อน จากนั้นนะครับเราก็เทส่วนผสมของเราลงไป อันนี้จะเริ่มต้นด้วยโกโก้ก่อนนะก่อนที่จะเทนะครับก็ทำการคนก่อนนะ ว่ามันนอนก้น ก็ทำการ คนเลย คนไปเรื่อยๆนะครับอย่าวางมือนะ ก็ไม่ต้องเอาเนยมาก็ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆก็จากนั้นเราก็ใส่เนยลงไป แล้วก็คนต่อไป คนให้เนยละลายนะครับ เนื้อสัมผัสที่ได้นะครับก็จะหนืดๆแบบนี้ สีสวยมากเลย นี่ก็จะประมาณนี้นะครับ โอเคต่อไปอันที่สองนะครับก็จะเป็นเผือกเนาะ ก่อนที่เราจะทำทุกครั้งนะครับเราก็คนก่อนเนาะแล้วก็ใส่ลงไปเลย พอมันเหนืดประมาณนี้แล้วก็ใส่ตัวเนยลงไปใครไม่มีเนยไม่ต้องใส่นะ ไส้เผือกหอมมาก อันนี้ชาไทยนะครับ เนื้อก็จะประมาณนี้เลยนะ ก็จะมีชาไทยอันนี้ อันนี้คือโกโก้นะครับ อันนี้คือเผือก นะครับ เราก็นำขนมปังที่เราเตรียมไว้นะครับ เป็นขนมปังแถวเนาะ ชาไทย หนึ่งช้อนเหมือนกันนะ ประมาณนี้พอ อีกแผ่นมาประกบเลย ครับ ผมขอเปลี่ยนขนาดของตัวกดเนาะ จะใช้ตัวเนี้ย ใหญ่หน่อย เพราะว่าตัวนั้นนะเมื่อกี้อ่ะมันแตก อืม ประมาณนี้ได้เลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ใช้แก้วนี้ได้ แบบนี้ หาขนาดที่มันใหญ่ได้นะครับ ตัวนี้มันแตกไป ผมว่ามันเล็กไป ก็ได้ประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นโกโก้นะครับ โกโก้จะเหมือนช็อกโกแลตเลย อืม เดี๋ยวขอไปทำก่อนนะ เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ ครับเพื่อนๆก็จะได้ประมาณนี้เนาะ ก็อันเนี้ยผมได้ทั้งหมดอยู่หกชิ้นนะ แต่ว่าตัวไส้เราก็ยังเหลือนะ เดี๋ยวผมจะเอาใส่ถุงแล้วก็ใส่ตู้เย็นไว้นะครับ ไว้ทำกินวันหลังเนาะ อันเนี้ยเพราะว่าขนมปังมันหมดพอดีนะครับ ก็เลยได้ แค่นี้นะครับ หกชิ้นนะครับ เดี๋ยวเราไปดูขั้นตอนต่อไปนะครับ หรือว่าใครจะทานเลยก็ได้นะครับ แต่ทีนี้ผมจะเอาไปปิ้งก่อนเนาะกับกระทะ มาเราไปดูกัน ครับเพื่อนๆจากนั้นนะครับ เราก็นำกระทะนะครับ แบบนี้นะ ขอเป็นกระทะแบบอ่าเทฟลอนนะครับ จะได้ไม่ติดกระทะเนาะ อันนี้ผมก็จะเปิดไฟประมาณนี้นะ อ่อนที่สุดเลยนะ อันนี้ผมบอม ผมบอมเตาแล้วนะ โอเค จากนั้นผมก็จะนำตัว เนยนะครับ เนยนะครับ ทาลงไปในตัวขนมปังของเรานะ ไม่ต้องทาเยอะนะครับ ทานิดเดียว แล้วก็นำตัวขนมปังของเราลงไปเลย วางก่อนก็ได้เนี่ย ก็จะได้ประมาณนี้นะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหม โอ้สวยมากเลยหอมด้วย ก็ได้ประมาณนี้นะครับ ปิ้งปิ้งไป ร้อน โอเค เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ อันนี้เสร็จแล้วนะ ปิดแล้วนะ อืม ก็จะได้ประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมมา ให้ดูนะ ตรงนี้ดีกว่า โอ้หอมมาก ให้ดูนะ โอ้ โหดูดิ นี่ไส้อะไร อันนี้จะเป็นโกโก้ อืม ไส้ทะลักมากเลย แล้วก็อันนี้สุดท้ายนะครับ จะเป็นชาไทยไหม มันชาไทย โอเค โอเคเพื่อนๆยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ เป็นเมนูง่ายๆนะครับ ทำให้เด็กทานก็ได้นะครับ ก็ยังไงก็ลองไปทำทานกันดูนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับ ไปแล้วครับเพื่อนๆ